หากคุณเป็นนัก เอช อาร์ นักพัฒนาองค์การ ผู้บริหารในองค์การ ตลอดจนผู้ที่สนใจสอบ วัดระดับคุณวุฒิวิชาชีพ ในสาขาวิชาการพัฒนาองค์การ
วันนี้คุณจะได้มีโอกาสดีๆในการเรียนรู้ในการเป็นนักพัฒนาองค์การค่ะ
อาจารย์มีรายวิชาหลักการดีๆ ที่นัก โอ ดี ควรมีตามคุณวุฒิวิชาชีพไทย มาแนะนำและสามารถช่วยคุณได้ค่ะ
รายวิชานี้เหมาะสำหรับบุคคลที่สนใจทางด้านการพัฒนาองค์การ ตลอดจนทางด้านสายการบริหารทรัพยากรมนุษย์ ผู้บริหาร และผู้ที่สนใจสอบคุณวุฒิวิชาชีพ สาขาการพัฒนาองค์การ ตลอดจนนิสิตนักศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทค่ะ
ผู้เรียนสามารถศึกษาผ่านคอมพิวเตอร์ได้ทุกที่ทุกเวลา แบ่งเวลาในการเรียนได้ด้วยตนเอง อีกทั้งผู้เรียนสามารถย้อนกลับเพื่อทบทวนบทเรียนได้ หากไม่เข้าใจในบทเรียนนั้นๆ
ในรายวิชานี้เราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับแนวคิดทฤษฎีต่างๆ เกี่ยวกับกระบวนการการพัฒนาองค์การ เครื่องมือต่างๆในการวินิจฉัยการพัฒนาองค์การ ตัวชี้วัด บทบาทที่สำคัญของนักพัฒนาองค์การ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพไทย ส่วนรายละเอียดนั้นมีอะไรบ้างคะอาจารย์ติติ
ค่ะสำหรับรายวิชาหลักการดีๆที่นัก โอ ดี ควรมีตามคุณวุฒิวิชาชีพไทยนะคะ แบ่งออกเป็น สิบ ชั่วโมงการเรียนรู้ดังนี้นะคะสำหรับบทที่หนึ่งนะคะ ความหมายการพัฒนาองค์การ และปัจจัยต่างๆที่มีผลกระทบต่อองค์การ บทที่สอง กระบวนการการพัฒนาองค์การ บทที่สาม ภาพรวมเครื่องมือต่างๆ ในการวินิจฉัยองค์การ ให้สอดคล้องกับกลยุทธ์การพัฒนาองค์การ บทที่สี่ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องมือ SWOT Analysis เซเว่น เอส Model การใช้เครื่องมือ Five Force Model ในการพัฒนาองค์กรค่ะ และบทที่ห้า ว่ายังไงคะอาจารย์นง
คะเราจะพาทุกท่านไปดูในเรื่องของกระบวนการการวินิจฉัยองค์การค่ะสำหรับบทที่หกเป็นในเรื่องของการประเมินการพัฒนาองค์การ บทที่เจ็ดเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องบทบาทของนักพัฒนาองค์การที่สอดคล้องกับมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพไทย หลังจากนั้นบทที่แปดและบทที่เก้าและบทสุดท้ายเราจะได้เรียนรู้กันถึงเรื่องแนวทางในการเลือกตัวชี้วัดในการวินิจฉัยองค์การให้สอดคล้องกับกรณีศึกษาค่ะ
และในส่วนทางด้านกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชานี้ ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ทั้งทางด้านเนื้อหา แบบฝึกหัด คลิปวิดีโอ และกรณีศึกษาต่างๆ สำหรับการวัดและประเมินผล เรามีเกณฑ์อะไรบ้างคะอาจารย์โหน่ง
สำหรับเกณฑ์ในการให้คะแนนนะคะ เราแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนที่หนึ่งเป็นในเรื่องของแบบทดสอบระหว่างเรียน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และในส่วนที่สองเป็นในเรื่องของแบบทดสอบหลังเรียนอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยผู้เรียนจะต้องมีคะแนนรวมทั้งหมดไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าผ่านเกณฑ์นะคะ ถึงตอนนี้แล้วทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ